สวัสดีครับ ผมฮิมครับ วันนี้กำลังจะ ไปส่งกลองทิมปานีที่โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกนะครับ หลักๆก็คือเปลี่ยนล้อ ก็คือล้อค่อนข้างจะใช้งานมานาน บอกก่อนนะครับทิมปานีตอนนี้อายุประมาณ สามสิบ กว่าปีได้แล้วครับ น่าจะประมาณ ปี สองห้าสามศูนย์ สามหนึ่ง ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็คือล้อมันก็พังแล้วก็เปลี่ยนล้อให้ใหม่ แล้วก็ ปรับ เช็คตรวจเช็คระบบ เพดลต่างๆนะครับให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมก็คือ พูดง่ายๆคือ จัดหนักเหมือนกันครับ ก็คือสภาพค่อนข้างคล้ายๆกับซากเลยนะครับ ค่อนข้างแต่ไม่ถึงกับเป็นขยะนะครับ แต่ว่าสภาพค่อนข้างจะ เหมือนกับอยู่ใน ดงร้านขายของเก่าเลย แต่ว่าเราก็จะทำให้มันกลายเป็นกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มีทั้งหมดสี่ใบนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ ถ้าเป็นขนาดของยี่ห้อพรีเมียร์เนี่ยนะครับ ของปีประมาณ สามสิบ ปีก่อนเนี่ย ขนาดเขาจะไม่ใช่ขนาดเหมือน ทิมปานีในปัจจุบันที่ว่า สามสิบสอง ยี่สิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบสาม นะครับ ขนาดเขาจะอยู่จะอยู่ที่ประมาณถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย สามสิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้า เป็นไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเราเจอกันครับ
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้จะเอาทิมปานีมาส่งที่โรงเรียนดยทบนะครับ ฮ่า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 
เดี๋ยวเรา
เวลา เวลาขนส่งทิมปานีนะครับ เราต้องเหยียบให้ให้มันตึงนะครับ เพื่อ ให้เกิดความแข็งแรงของหนังนะครับ
แล้วก็เวลายกเคลื่อนย้ายจะได้แบบ
ใช่ใช่
หนังจะได้ไม่ลอย ถ้ายิ่งหนังเก่าเนี่ยมันจะลอย
ครับ
ถ้าหนังเก่าปุ๊บมันหย่อนปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
เวลาลากปุ๊บเนี่ย หรือว่าไปจับภาพตรงเนี้ยทำให้
ครับ
ให้หลักมันลอยแล้วก็เลื่อน
อ๋อ จำไว้นะครับว่าเราต้องให้มันตึงตลอดเวลาแต่พอถ้าเรามาส่งถึงสถานที่แล้วเราก็ค่อยปล่อยให้มันคลายนะครับ
มารับข้อมูลด้วยในการเคลื่อนย้าย ในการเคลื่อนย้ายแล้วก็พอใช้เสร็จแล้วก็หย่อนหนังนะพอเคลื่อนย้ายก็ หนังลงไว้เอาไปเคลื่อนย้ายเก็บไป แล้วดูด้วยนะ ยกยก ยกลอยเลย แล้ว แล้วเราเดี๋ยวคือ Percussion อะไรที่ทาง หัวหน้าเปิ้ลก็มาตอนนี้อยู่ไหน
เสร็จแล้วครับ ส่งกลองทิมปานี ที่โรงเรียนดุริยางค์ทหารบกเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับที่ใช้บริการ My Music Service ขอบคุณครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้ด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดปุ่มแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ